สวัสดีครับ ผมบีครับกาลาดครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์หรืออ่าเอกสารภายใน book คู่มือหรือ book service นะครับผมครับโอเคเปิดมานะครับ อ่า เอกสารแรกก็คือคู่มือการใช้รถนะครับ ก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้รถต่างๆนะครับผม แล้วก็สองจะเป็นอ่าคู่มือการใช้จอ Android หรือจอเพดานติดรถนะครับผมครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้จอหน้าเหมือนกันนะครับโอเค แล้วก็อันนี้คือส่วนสำคัญเลยครับ ส่วนสำคัญเลยก็คือเป็น คู่มือ service นะครับ จะเป็น ในเล่มเนี่ยจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่ารถออกวันไหนหรือ อ มือแรกใครเป็น ใครเป็นคนออกป้ายแดงมาหรือออกที่ศูนย์บริการไหนนะครับ แล้วส่วนสำคัญเลยที่ผมเวลาผมจะไปซื้อรถนะครับ ผมก็จะดูนี่เลยครับว่า service ไปถึงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ ดูได้ว่าไมล์แท้หรือไม่แท้ก็ดูตรงนี้ได้ด้วยครับผมว่าเข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมอืมครับ อันนี้ก็คือส่วนที่สำคัญเลยนะครับ เวลาผมไปซื้อรถหรือรถทุกคันควรต้องมี ย้ำเลยนะครับว่าควรต้องมีครับผม